โอ้ยี่ตำพี่น้องรุ่นรุ่น รุ่น อืม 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 สูตรเหยื่อดักลอบวันนี้ครับผมมือนี้จะไปดักลอบครับเหลือลอบหอไอเฟลหลังเดียวครับผม นี่เป็นล่ำครับผม ล่ำแซ่น้ำไว้จังน้อยมันมันค่อยบ่ลอยครับผม แล้วก็เศษเขาได้เศษเขามากครับผม โอ้ยเขากับเขาบูดแล้วพี่น้องเอ้ย เขาข้างห้องเหลือเอามาให้ โอ้ยบูดไปแล้วเขา ปลาที่บ่ท้องเสียวะเนาะบัดนี้ ข้าวเหนียวก็มีครับผมข้าวเหนียวมีมีหยังใส่เข้าไปครับผมข้าวเหลือ อันนี้เศษข้าวครับ แม่มันเนี่ยใส่เข้าไปครับผม อ่ะคลุกเขาคลุกให้เข้ากันจังหน่อยครับผม <laughs> มีหอดเส้นมามาพี่น้องเอ้ย อ่ะเอาละครับผมนี่ได้เศษเขามาพี่น้องเอาไปเทใส่ลอบครับล่อปลานิลครับผม อ่ะวางลอบเรียบร้อยครับผมเปลี่ยนมุมครับเปลี่ยนมุม แต่ว่าน้ำยังเลิกเลยพี่น้องเกือบท่วม <laughs> อ่ะโอเคเอาไว้รุ่นกันมื้อเช้าครับผม ง่ายมาจากมองมุม ง่ายมาจากมุมพอดีเขาลงใส่ด่างพี่น้องเห็นด่างเขาลงใส่ไหม มันไก่ด่างเขาโพดไก่ลอบเขาโพด เลยใหญ่มามุมนี้โอเค มื้อเช้ามาลุ้นกันครับผม สวัสดียามเช้า ยามรอบพี่น้องยามรอบ หมายมอเตอร์เวย์หนองลีชลบุรีครับนี่ หมายบัวหลวงพี่น้อง รอบหอไอเฟลหนึ่งหลังครับ นู่นอยู่ ไปไปลุ้นกันครับผมสิหมานบ่กับสูตรเหยื่อ ข้าว ข้าวเจ้าพี่น้องเศษเขาเขากระบูดเลยล่ะ <laughs> ไปเล่นน้ำพี่น้องผ้าเล่นตะน้ำนี่แหละ คุณใส่ไว้อยู่เกาะกลางครับผม ใส่ไว้น้ำริมตะลิงน้ำฟังไม่ได้พี่น้อง รอบหาย คลิปที่แล้วดักอยู่มองนี้ เขาใส่ด่าง <laughs> เขาลงใส่ด่างพี่น้องไก่ด่างเขาก็เลยง่ายมากมองนี้ น้ำอยากลึกแน่จักหน่อย เออเออเออ โอ้ บัวกระบาดขา โอเค มาถึงรอบเราแล้ว มาลุ้นกันพี่น้อง สิมีต่ำบ่ มีต่ำพี่น้องมีต่ำมีต่ำ โอ้มีต่ำพี่น้องรุ่นรุ่น รุ่น อืมอืม อืม โอ้ เต็มเต็ม เดี๋ยวหาหมองกัน นี่มันนี่พี่น้องเขาเต็มเต็มมือนี่ อู้คุณน่ะ แม่มันนี่ คุณ โอ้โทษพี่น้อง เออเดี๋ยวมีดราม่าอีกพี่น้องเดี๋ยวมีดราม่าว่าซื้อปลามาปล่อย <laughs> หมายธรรมชาติครับผม โอ้ โอ้ โอเคเก็บเก็บเดี๋ยว คัดเอาแต่ใส่ใหญ่พี่น้องใส่น้อยกับปล่อยคือเก่าครับผม สุดยอดครับผม อ่าได้ปูหนึ่งตัวครับ ใส่สวยพี่น้องใส่แดดเดียว โอเคครับพ่อพ่อเดี๋ยวใส่หน่อยปล่อยครับ อืมของแท้พี่น้องของแท้ ผลงานครับผมจวด นี่มันนี่ มีตำพี่น้องมีตำมือนี่ตำเต็มเต็มครับผมโอ้ย เต็มเต็มรอบครับผมสูตรเหยื่อเขาบูดพี่น้องเขาเจ้าบูดเขาเหลือนี่มันนี่ คัดเอาแตะใส่ใหญ่มาครับผมตัวน้อยปล่อยไปเป็นเครื่องหมดแล้ว อันนี้คัดเอาตัวใหญ่มากินเนาะ โอเคครับผม เดี๋ยวคลิปหน้า เว้นไปจักสามมือสี่มือครับค่อยเอาเหยื่อไปใส่เนาะดักทุกมือว่าได้ป่ามันตื่นป่ามันตื่นมันจะบ่มาเข่าตัวเดี๋ยวเว้นก่อนเว้นก่อนกินอันนี้ให้เบิดก่อน <laughs> โอเคคลิปนี้ฝากเป็นกำลังใจนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผมมีสูตรอย่างดีๆไอ้ธันวาสิมาแชร์ตลอดครับผม เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย ไอ้เสียป่าเนาะบัดนี้